หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาอีกดอกนึง มาแม่ดูให้เอาไว้มุมนี้เอาไว้มุมนี้ เออไว้ห่างๆกันลูกมันจะได้ไม่ไหม้โดนกัน ใช่ค่ะพอแล้วพอแล้ว
ไปไปยืนข้างพ่อไป
นี่ไอ้มานี่อยู่กับพ่อนี่ อยู่กับพ่อนี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
อ่าที่ทำไมไม่ติดเลย
Happy birthday to you ไอ้ทานก่อนอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้ถามจบเลย
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy
Happy birthday to you.
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ขออธิษฐาน
ขอให้รวยรวยให้หมดหนี้หมดสินขอให้มีเงินมีทองเยอะๆ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
อาเป่า
โอ้
เย้
เย้
อ่ะน้องไอซ์อวยพรพ่อหน่อยเร็ว
รีเสิร์ชแป๊บ
อ่ะอวยพรพ่อหน่อยขออ่ะเร็ว ยิ้ม อวยพรพ่อหน่อยเร็ว
โอ้ยไฟไปละ
มาแม่เก็บเค้กให้